สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนกันแล้วเนาะแม่พอจะถ่ายคลิปข่าวแดดออกเปรี้ยงเลยจ้ะ วันนี้แม่คนมือบอนก็อยู่นี่กับกล้วยไม้สวยๆหอมๆนี่เลยนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเลยจ้ะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะ โทรมาคุยเห็นหน้าเห็นตากันได้เลยจ้ะ จ้ะก่อนจะเจอกับกล้วยไม้ก็บอกค่าจัดส่งก่อนเนาะ ค่าจัดส่งของเราก็ยังเหมือนเดิมจ้ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทแบบเหมาเหมาเนาะ ถ้าโอนก็หกสิบบาทนะจ๊ะ แบบเหมาเช่นกันเนาะ ไม่ไม่มีบวกเพิ่มจะสั่งเท่าไหร่ก็ไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ จ้ะก่อนจะเจอก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ มาเรามาเจอกับกล้วยไม้ชนิดที่หนึ่งกันเลยจ้ะ ตามมาทางนี้เลยครับ ลูกชาย วันนี้หลานชายหยุดโรงเรียนจ้ะ ให้มาเป็นตากล้องเนาะ เหลืองจันทร์จ้ะ เหลืองจันทร์บาสเขาสั่งลงมาอีกแล้วจ้ะ ให้เหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะ เหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ เหลืองจันทบูรณ์นะจ๊ะ รีบซื้อเก็บกันเนาะ ถ้านาออกดอกแล้วมันราคามันจะสูงเนาะ ตอนนี้แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ เหลืองจันทบูรณ์จ้ะ เป็นไม้ที่หายากตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้จะเป็นเขาแกะชมพูนะจ๊ะ เขาแกะชมพู ดอกมันหมดเลยเนาะ อันนี้ดอกมันหมดเลยจ้ะ แล้วก็จะย่อมยาวนิดนึงนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เอาหันหันหันตูดแกะให้ดูสิละ <laughs> นี่นะจ๊ะ เขาแกะชมพูจ้ะ บาสสั่งลงมาอีกแล้วจ้ะ มีโปรลงมาอีกแล้วจ้ะ เหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ เหลือแค่หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งไม้นะจ๊ะ เขาแกะชมพูจ้ะ โอ้โห แขวนก่อนนะจ๊ะ ขอแขวนแป๊บหนึ่ง แล้วอันนี้ก็เป็นเขาแกะชมพูจ้ะ เขาแกะชมพู นี่ แบบบิ๊กบึ้มนะจ๊ะ ไปค้นกันออกมา นี่ แบบบิ๊กบึ้มจ้ะ นี่ให้ดูนี่เลยจ้ะ ให้ตากล้องถ่ายให้ดูเลยจ้ะ ใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างนี้เลยนะจ๊ะ บิ๊กบึ้มเลยจ้ะ นี่ใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยเนาะ คัดกันออกมาจ้ะ นี่เขาแกะชมพูนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมเนาะ หาที่ไหนได้เนาะ ใหญ่ขนาดนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวขอแขวนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เขาแกะชมพูนะจ๊ะ นี่ สวยๆ ใหญ่ๆจ้ะ แม่คนมือบอนก็ชอบขี้อวด อ่ะ ขี้อวดอีกแล้วเนาะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ ออกช่อเก่งเก่งจ้ะ นี่สามช่อเลยเห็นไหมจ๊ะ สามช่อเลยจ้ะ เขาแกะชมพูนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ โอ้โห ใหญ่ๆ สวยๆจ้ะ เรามาเจอกับอีกหนึ่งตัวเนาะ ตัวนี้ก็โอ้โห ไม่ยอมแพ้เขาแกะชมพูจ้ะ เขาแกะ ม่วงจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ แต่แม่คนมือบอนขอบอกก่อนนะจ๊ะมีต้นเดียวที่มีดอกนะจ๊ะ นอกจากนั้นดอกไม่มีจ๊ะแต่ ม่วงจะม่วงนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ นี่ ความใหญ่นะจ๊ะความใหญ่ นี่ รีบหาจัดซื้อกันตอนนี้เลยนะจ๊ะนี่เขาแกะม่วงนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะดูความใหญ่นะใหญ่มากมากมากเลยจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เขาแกะม่วงจ้ะ ไปคัดเอาออกมาแบบโหเอามาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าเนาะ ไซส์ใหญ่ๆเลยเนาะนี่ เห็นไหมจ๊ะนี่สองต้นเนาะแต่กอธรรมชาติออกมาจ้ะใหญ่ทุกต้นนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มี ไม่ใหญ่เนาะนี่เห็นไหมจ๊ะใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างนี้เลยดูรากเห็นไหมจ๊ะนี่ ตากล้องถ่ายให้ดูเลยจ้ะรากอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะนี่เขาแกะม่วงนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาเจอกับอีกหนึ่งตัวเนาะโอ้โหตัวนี้ หอมหอมจ้ะหอมจริงๆอืม เขามีชื่อว่า ซันเซ็ตอินทจักรนะจ๊ะซันเซ็ตอินทจักรอ่ะลูกชาย ถ่าย ใกล้ๆเลยจ้ะใกล้ๆเลยดอกสวยมากสวยสวยจริงๆแล้วหอมจริงๆจ้ะหอม หอมพอกับช้างเลยจ้ะนี่ เห็นไหมจ๊ะนี่อ่ะตากล้องถ่ายให้ดูจ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยเนาะว่าความสวยของเขาเป็นยังไงจ้ะซันเซ็ตอินทจักรนะจ๊ะเป็นไม้ที่ออกดอกเก่งนะจ๊ะ จะสังเกตยังไงแม่ค้าโกหกหรือไม่โกหกให้สังเกตก้านจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะก้านเก่าของเขานี่เต็มเต็มเลยเห็นไหมจ๊ะนี่ แม่นี่จะให้ดูนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ก้านเก่านะจ๊ะเป็นไม้ออกดอกเก่งออกดอกทั้งปีนะจ๊ะ ซันเซ็ตอินทจักรจ้ะหายากนะจ๊ะไม่ค่อยมีจ้ะแล้วสวยออกดอกอันนี้นี่โรยไปแล้วเห็นไหมจ๊ะอันนี้โรยแล้วเนาะนี่แทงมานี่อีกช่อหนึ่งแล้วเห็นไหมจ๊ะ เขาจะออกดอกเก่งมากนะจ๊ะซันเซ็ตอินทจักรจ้ะ อันนี้ผาเวียงจ้ะผาเวียงนี่ กอใหญ่ๆอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะ ใหญ่สมบูรณ์ใบสวยเห็นไหมจ๊ะใบไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียว สิบกว่าสายเนาะที่จะออกดอกปีหน้านะจ๊ะที่จะออกดอกที่จะมาถึงนี่เนาะ ผาเวียงนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ อ่ากระเทียมจะกระเทียมยังอยู่เนาะเหลือไม่กี่กระถางเลยเนาะกระเทียมจ้ะ เดี๋ยวให้บ้านเขาขึ้นรูปดอกให้ดูจ้ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนะจ๊ะสี่ห้าต้นจ้ะกอนี้แล้วจะเป็นไม้กอใหญ่มากเลยนะจ๊ะยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยจ้ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ บาสบอกลงมาอีกแล้วจ้ะ อันนี้เดี๋ยวมีชื่ออะไรเดี๋ยวแม่คนบอกขอดูแป๊บนึงนะจ๊ะขอดูชื่อก่อนเพื่อความแน่ใจนะจ๊ะ ลองแรงสายหลวงจ้ะลองแรงสายหลวงเหลือแค่ หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ทุกไม้เลยเนาะที่เป็นเอื้องสาย เหลือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะอันนี้คือล่องแรงสายหลวงนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อันนี้เหลือแค่สามไม้นะจ๊ะ สายไหมไกรฤทธิ์จ้ะนี่นี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ตอนราคานั่นรีบซื้อเก็บกันไว้นะจ๊ะรีบซื้อเก็บกันไว้ ตะเกียงเพียบเลยเห็นไหมจ๊ะนี่ตะเกียงเยอะมากเอาไปปลูกไปขยายพันธุ์กันได้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น ลูกสายหลวงลาวนะจ๊ะลูกสายหลวงจ้ะนี่ กอใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ นี่กอใหญ่มากแล้วตะเกียงเริ่มมาเลยนะจ๊ะเนี่ยสายพวกนี้อย่าไปตัดทิ้งกันนะจ๊ะเก็บเอาไว้เดี๋ยวตะเกียงเขาจะออกมาเนาะ ลูกสายหลวงจ้ะอันนี้คือโอโน่นะจ๊ะโอโน่จ้ะนี่ กอพุ่มเป็นพุ่มอย่างนี้เลยจ้ะเป็นพุ่มเป็นกออย่างนี้เลยเนาะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะเกี่ยวกับพวกสายสายทั้งหมดเอื้องสายจะเหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเนาะ อันนี้จะเป็นเนเตอร์ม่วงนะจ๊ะนี่ เนเตอร์ม่วงจ้ะเห็นไหมจ๊ะนี่ สายเพียบเลยจ้ะสายเยอะๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ตะเกียงเห็นไหมจ๊ะนี่ตะเกียงออกมานี่เลยจ้ะไปเด็ดออกแล้วไปไปแปะกับไม้ได้เลยเนาะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ เนเตอร์ม่วงจ้ะอันนี้จะเป็นเนเตอร์เผือกโอ้โหกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ หาที่ไหนได้ไม่มีเนาะที่ว่าจะใหญ่และสมบูรณ์แบบนี้เนาะ นี่เราเลี้ยงกันอย่างดีจ้ะเหลือแค่สามไม้นะจ๊ะ เนเตอร์เผือกนะจ๊ะเหลือแค่สามไม้จ้ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะ อันนี้จะเป็น ขายเอาเอาสายไปก่อนเอาสายไปก่อน อ่า หลวงใต้นะจ๊ะหลวงใต้แท้ๆไม่มีลูกผสมนะจ๊ะหลวงใต้จ้ะ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะนี่สายเพียบๆดอกเพียบๆอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะหลวงใต้นะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเนาะ หลวงใต้แท้เลยนะจ๊ะเป็นไม้ป่านะจ๊ะไม่ได้มีลูกผสมตรงไหนเลยเนาะ หายากนะจ๊ะ แล้วอันนี้จะเป็น อันนี้น้ำผึ้งจ้ะ ใช่ไหมใช่จ้ะ สายน้ำผึ้งไทยนะจ๊ะสายน้ำผึ้งไทยเหลือแค่สองไม้นะจ๊ะเหลือแค่สองไม้ โอ้สามไม้นะจ๊ะเอาไปเหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสายน้ำผึ้งไทยจ้ะเหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ เอามาตรงนี้ข้ามข้ามไปเลย ข้ามไปนี่ เฟิร์นปานามาจ้ะเฟิร์นปานามา ทั้งใหญ่ทั้งสวยเห็นไหมจ๊ะนี่ ทั้งใหญ่ทั้งสวยนะจ๊ะ ใหญ่จริงๆจ้ะเอาไปแปะกับไม้ใหญ่ๆขอนใหญ่ๆจ้ะโอ้โหสวยมากเลยนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะจากที่บาสเคยขายสองร้อยเนาะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะแล้วใหญ่มากสวยมากเลยนะจ๊ะ เฟิร์นปานามานะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะอ่ามาทางนี้เลยครับ อันชายมาทางนี้ครับ อันนี้ ปากช่องสมายนะจ๊ะแม่คนบอนจะให้ดูเป็นไม้ที่ออกดอกเก่งนะจ๊ะออกดอกเก่งจ้ะ ที่แม่คนมือบอนเนี่ยตอนนี้ที่มีอยู่คัดออกมา มีดอกต้นนี้ต้นเดียวนะจ๊ะแม่คนบอนบอกก่อนนะแต่เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกนะจ๊ะ แล้วคัดออกมาจะเป็นฟอร์มกอทั้งหมดเนาะนี่ ให้ดูนี่สองต้นนะจ๊ะสองต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะสองต้นสองต้นทุกกระถางนะจ๊ะ ปากช่องสมายจ้ะแล้วมีแค่นี้นะจ๊ะแม่คนบอนบอกไว้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะหาไม่ได้นะจ๊ะ ปากช่องสมายจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเนาะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะอันนี้ สี่ต้นเลยเห็นไหมจ๊ะนี่ แล้วเขาจะเป็นไม้ที่ออกดอกเก่งเนาะ ออกดอกเก่งไม่เก่งให้สังเกตก้าน ก้านเก่าของเขานี่เพียบเลยจ้ะออกมาเพียบเลยเนาะ อันนี้ตายแล้วหลงยังไงเหลืออยู่ต้นเดียวเนี้ย มิงกะซาพิงนะจ๊ะมิกะซาพิงจ้ะเหลือต้นเดียวเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเนาะเหลือแค่ต้นเดียวจ้ะ อันนี้มาเลยจ้ะแคทริยาจ้ะแคทริยานี่สวยจริงๆนะจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะ เขามีชื่อว่า ฮาวายนะจ๊ะนี่ เห็นดอกไหมจ๊ะนี่เห็นดอกไหมแล้วกอใหญ่มากเลยจ้ะ กอหนึ่งไม่ต่ำก็หกต้นเจ็ดต้นนะจ๊ะฮาวายนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ โหนี่ดูกอนี้เห็นไหมจ๊ะนี่ ดูกอนี้นี่ นี่เห็นไหมจ๊ะกอนี้ ใหญ่มากใหญ่แล้วดอกสวยดอกใหญ่ดอกสวยมากเลยนะจ๊ะฮาวายจ้ะ อันนี้เหลือแค่สองต้นตายแล้วโอ้โห นี่ แอเรียลนะจ๊ะแอเรียลจ้ะนี่ ดอกหอมหอมขนาดห่อกระดาษอยู่ยังหอมเลยเนาะตอนแพ็คจ้ะ ยังหอมเลยจ้ะเหลือแค่สองกระถางเท่านั้นนะจ๊ะแอเรียลนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ โอ้โห เหลือแค่สองกระถางจ้ะอันนี้ ดอกบานไม่มีแล้วเนาะดอกบานจะโชว์ก็ไม่มีแล้วจ้ะเหลือแต่ดอกตูมเนาะเดี๋ยวให้บาสขึ้นรูปดอกบานให้ดูเนาะ เขามีชื่อว่า เดี๋ยว
พุทธมณฑล
เหลืองพุทธมณฑลหรือหวายด่างเรียกกันง่ายๆเนาะเหลืองพุทธมณฑลจ้ะ ใบเขาด่างดอกเขาก็ด่างแล้วดอกสวยมากเลยนะจ๊ะดอกเขาจะออกสีเหลืองเนาะสมชื่อก็เหลืองพุทธมณฑลจ้ะในราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะนี่ดูกอเห็นไหมจ๊ะนี่สี่ต้นนี่สองต้นมาแล้วเนาะนี่สี่ต้นเลยนะจ๊ะกอใหญ่ๆสวยๆนะจ๊ะ เหลืองพุทธมณฑลจ้ะ ลูกช้างจะลูกช้างอีกหนึ่งตัวเป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากเดี๋ยวให้ขึ้นรูปให้ดูจ้ะนี่ยังเหลือดอกตูมอยู่หนึ่งกระถางนะจ๊ะ ลูกช้างนะจ๊ะ เขาเรียกช้างอะไรเนาะบาสเขาก็บอกอยู่แม่จ๋าแม่คนมือบอนไม่จำเนาะเรียกว่าลูกช้างกันก็แล้วกันเนาะ ดอกหอมออกดอกเก่งนะจ๊ะออกดอกเก่ง ออกดอกเกือบทั้งปีจ้ะนี่เห็นก้านไหมจ๊ะก้านเขายังอยู่เต็มเลยดอกที่โรยไปแล้วเนาะ อันนี้ยังตุ่มอยู่เห็นไหมจ๊ะนี่แทงช่อดอกมาเลยจ้ะนี่ ลูกช้างนะจ๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเนาะสวยๆแล้วดอกเขาสวยจริงๆจ้ะ อันนี้คือเข็มแสดจ้ะเข็มแสด เข็มแสดเดี๋ยวให้ดูเนาะอันนี้ให้ดูให้ดูดอกก่อนจะให้ดูดอกว่าสีเขาจะประมาณนี้จ้ะแล้วนี่คือต้นนะจ๊ะ ที่ยังมีอยู่ ถ้าออกดอกแล้วเขาจะออกดอกทั้งปีนะจ๊ะถ้าถึงฤดูออกดอกเขาแล้วออกดอกทั้งปีจ้ะเป็นฟอร์มกอเนาะต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองนะจ๊ะสองต้นสามต้น เป็นฟอร์มกอธรรมชาติทั้งหมดเราคัดออกมาให้ลูกค้าเนาะเราคัดออกมาเลยจ้ะอันไหนที่ไม่สวยต้นไม่สวยใบไม่สวยเราจะไม่เอาออกมาจัดจำหน่ายเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะอันนี้สามสี่ต้นเลยจ้ะกอนี้เห็นไหมจ๊ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นจ้ะกอนี้ห้าต้น เข็มแสดนะจ๊ะ ฟอร์มกอใหญ่ๆเอาฝากเสาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาเก็บจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะเข็มแสดจ้ะ อันนี้จะเป็น เข็มญี่ปุ่นผสมขาวแกะนะจ๊ะสีม่วงเนาะสีม่วงจะมีสองสีนะจ๊ะมีสีม่วงกับสีขาวจ้ะ อันนี้จะเป็นสีขาวจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ นี่สีม่วงกับสีขาวเนาะ นี่สองสีนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ดอกเขาหอมดอกหอมแบบ หอมเหมือนขนมชั้นน่ะเนาะกินเหมือนขนมชั้นจ้ะเข็ม เข็มม่วงญี่ปุ่นผสมขาวแกะนะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะ เอามาทางนี้เลยครับร้านชาย มาเจอไฮไลท์ไฮไลท์ เจ้าหญิงของสวนจ้ะ เป็นราชินีของสวนนะจ๊ะนี่ ไอยเรศชมพูนะจ๊ะสวยอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะเห็นดอกไหม สวยอย่างนี้เลยจ้ะนี่บานยังไม่สุดเนาะนี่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 เตรียมจะบานแล้วจ้ะเตรียมจะบานแล้วยังตุ่มอยู่เนาะยังตุ่มยังตุ่มอยู่จ้ะไอยเรศชมพูแล้วช่อเขายาวนี่เห็นไหมจ๊ะนี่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 ยังตุ่มอยู่เนาะ นี่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะ นี่เห็นไหมจ๊ะนี่ ไอยเรศชมพูนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ สี่ช่อไปซะแล้วเนาะสี่ช่อไปแล้วจ้ะลูกค้าสั่งไปแล้วจ้ะ อันนี้สามช่อเนาะต้นนี้สามช่อจ้ะ มีช่อทั้งสองต้นเลยจ้ะ ต้นนี้ ต้นนี้สองช่อสามช่ออ่าต้นนี้ก็สามช่อจ้ะไม่ยอมแพ้สี่ช่ออุยตายแล้วสี่ช่อจ้ะนี่ต้นนี้ก็สี่ช่อนะจ๊ะยังตุ่มอยู่จ้ะ ต้นนี้ ต้นนี้สองช่อนะจ๊ะยังอยู่แค่สองช่อ เดี๋ยวก็ตุ่มออกมาจ้ะเดี๋ยวก็แทงออกมาจ้ะไอเรไอยาเรศชมพู สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้คือ มัจฉาชมพูไหมนั่น เป็นประโยคบอกเล่านะจ๊ะไม่ใช่ประโยคคำถามอ่ะ ถ้าไปเจอคนที่เขาบอกอ่ะก็จะรู้ไหมเล่าว่าชมพูหรือไม่ชมพูเนี่ยเขาชื่อว่ามัจฉาชมพูไหม <laughs> ชื่อเนาะ ป๋าบอกให้ขายเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองร้อยเนาะสองร้อยบาทนะจ๊ะมัจฉาชมพูไหมจ๊ะ สองร้อยบาทจ้ะหรือร้อยห้าสิบบาท
จะตัดเดี๋ยวพิมพ์บอกในคลิป
อ่ะมีสองราคาเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวรอถามบ้านคนมือบอนเดี๋ยวพิมพ์ให้ในคลิปนะจ๊ะ ระหว่างสองร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเดี๋ยวพิมพ์ให้ในคลิปจ้ะ มัจฉาชมพูไหมนะจ๊ะ อันนี้เขามีชื่อว่า รุ่งกะมลดอกส้มเฮ้ยชื่อเนาะชื่อเพาะเพาะเห็นไหมจ๊ะนี่ รุ่งกะมลดอกส้มแม่คนบอลให้ดูดอกเห็นไหมจ๊ะนี่ สวยอย่างนี้เลยจ๊ะรุ่งกะมลดอกส้มนะจ๊ะ ดอกเขาก็จะคล้ายๆกับม่อนไข่นะจ๊ะดอกเขาคล้ายกันจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่ นี่ เห็นกอไหมจ๊ะห้าหกต้นเลยจ้ะถ้าออกดอกแล้วสวยมากออกดอกแล้วสวยมากเลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นม่อนไข่จ้ะนี่เป็นม่อนไข่นี่ ม่อนไข่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะมอนไข่จ้ะ ถ้าออกดอกแล้วจะหลงในความสวยของเขาเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะมอนไข่ อันนี้คืออ้าวข้ามสายเสิร์ชมาได้ยังไงสายเสิร์ชเหลือสองกระถางนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่เห็นไหม เลยเลยกระถางแล้วจ้ะ ลูกค้าซื้อไปเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะจ๊ะไปใส่กระถางใหญ่ได้เลยเนาะ ใส่ตะกร้าก็ได้จ้ะส่วนมากเขาจะใส่ตะกร้ากันเนาะสายเสิร์ชนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหลืองโคราชผสมเวียดนามนะจ๊ะเหลืองโคราชผสมเวียดนามอ่ะนี่เห็นไหมจ๊ะ เอาไป เหลือไม่กี่ไม้ จากสองร้อยเอ้ยจากหนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะเหลืองโคราชผสมเวียดนามนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะรีบซื้อนะจ๊ะช่วงมีโปรเนาะ ดอกนี้หอมรับประกันความหอมจ้ะ อันนี้คือ กุหลาบเหลืองโคราชนะจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชจ้ะนี่ นี่แท้ๆไม่มีลูกผสมไม่อะไรเลยเนาะ นี่เห็นไหมจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชจ้ะใกล้ได้เห็นดอกกันแล้วเนาะถึงฤดูกาลของเขาแล้วจ้ะกับกุหลาบโกกิจ้ะ กับกุหลาบโกกินี่เขาจะออกดอกพร้อมกันจ้ะเขาจะแข่งกันสวยเขาจะแข่งกันเขาออกดอกพร้อมกันเนาะกุหลาบโกกิกับกุหลาบเหลืองเวียดนาม อ่ะกุหลาบเหลืองโคราชในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ เอามาทางนี้จ้ะมาทางนี้ ทางนี้คือ ซันเซ็ตลอเรนเซียนะจ๊ะใครไม่มีต้องรีบสั่งจ้ะต้องรีบสั่งนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ เพราะหายากมากเลยจ้ะ ซันเซ็ตลอโอ้ยเนาะ
ลอเรนเซีย
ลอเรนเซียจ้ะชื่อพูดยากจ้ะ มีแบบเกาะไม้ก็มีนะจ๊ะแบบเกาะไม้ก็มีจะเป็นแบบนี้เนาะเกาะไม้นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่คือแบบเกาะไม้ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะถ้าใครชอบแบบเกาะไม้ชอบแบบกระถางพิมพ์มาบอกได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปดอกให้ดูจ้ะดอกสวยจริงๆจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ อันนี้จะเป็น สามปอยผสมรูซอนเนาะ สามปอยผสมรูซอนจ้ะ นี่ โห เรื่องความหอมนี่ไม่ยอมแพ้แพ้ไม่ยอมแพ้ใครเนาะนี่ออกดอกทั้งปีนะจ๊ะสามปอยผสมรูซอนจ้ะออกดอกสวยมากจ้ะแล้วออกดอกทั้งปีจ้ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะจากหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ บาทบอกจัดโปรจ้ะจัดโปรตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเนาะ เหลือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะอ่ะมาทางนี้จ้ะมาทางนี้ มาเจอกับพี่บิ๊กบึ้มจ้ะพี่บิ๊กบึ้ม เหลือแค่สองกอเท่านั้นนะจ๊ะ เข็มแสดจ้ะ โอ้โห เห็นไหมจ๊ะ บาสเอาออกมาเป็นสิบกอเนาะเหลือแค่สองกอแล้วนะจ๊ะคลิปที่แล้วได้สี่กอตอนนี้เหลือแค่สองกอแล้วจ้ะนี่ สองกอ สองพันแปดถ้ากอเดียวกอละพันห้าถ้าสองกอสองพันแปดนะจ๊ะนี่ใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างนี้เลยจ้ะ
กอละพันห้า
ถ้าออกดอกแล้วสวยอลังปังเวอร์จ้ะถ้าออกดอกแล้วสวยจริงๆจ้ะ เข็มแสดนะจ๊ะเข็มแสด อ้าวเดี๋ยวข้ามไอ้นี่มาได้ยังไง แมงไหมจ้ะแมงไหม หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเป็นพุ่มออกดอกมาสวยมากเลยนะจ๊ะแมงไหมนะจ๊ะจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหลือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะแมงไหมจ้ะ อ่าอีกหนึ่งตัวโอ้โห อันเนี้ย ปลูกหน้าบ้านเป็นสง่าราศีจ้ะออกดอกแล้วสวยจริงๆจ้ะหางช้างเผือกนะจ๊ะ หางช้างเผือกจ้ะ ใครสนใจสั่งได้จ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
แดดทนฝน
ทนแดดทนฝนจ้ะ อ่ะเจอกับอีกหนึ่งตัวจ้ะตัวนี้ เป็นไม้ที่หายากมากแล้วลูกค้าหลายคนถามมากับบาสคนมือบอนเนาะว่ามีหรือเปล่า ช้างแดงชมพร ช้างแดงชุมพรไหนจะชมพรซะแล้วช้างแดงชุมพรนะจ๊ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปดอกให้ดูจ้ะว่าแดงยังไงจ๊ะ ไม้ตัวนี้ลงกระถางปลูกดินได้นะจ๊ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ช้างแดงชุมพรจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะสองร้อยบาทเท่านั้นหายากมากเลยนะจ๊ะช้างแดงชุมพรนะจ๊ะ สองร้อยบาทเท่านั้นปลูกใส่กระถางใส่เครื่องปลูกได้เลยจ้ะตั้งกระดินไม่ต้องแขวนเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ช้างแดงชุมพรนะจ๊ะสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ เดี๋ยวเอาเก็บก่อนจ้ะอ่าเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันตรงอันนี้
ช้างน้อยเต็ม
โอ้โหลืมช้างน้อยจ้ะมาตามกันมา จ้ะมาเจอกับลูกช้างเนาะช้างเล็กนะจ๊ะช้างเล็กช้างนิ้วแต่ก็ไม่นิ้วไม่เล็กมากนะจ๊ะอันนี้คือ สีชมพูบานเย็นนะจ๊ะต้นละยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะขั้นต่ำคือห้าต้นขึ้นไปนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะข้อทีๆใบหนาๆจ้ะเราคัดกันออกมาเอาต้นที่แข็งแรงรากเดินดีมาเนาะ อันนี้ช้างแดงจ้ะช้างแดง ช้างแดงเหลือไม่เยอะเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะช้างแดงนะจ๊ะต้นละยี่สิบบาทขั้นต่ำคือห้าต้นขึ้นไปนะจ๊ะเหมือนกันเลยเนาะทุกทุกทุกลูกช้างเลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นช้างพลายจ้ะนี่ช้างพลายจ้ะ รากเดินดีใบหนาอย่างนี้เลยจ้ะยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะต่อหนึ่งกระถางเนาะต่อหนึ่งกระถางจ้ะ อันนี้จะเป็น ชมพูม่วงหรือจะเป็นที่เขาเรียกกันว่าสีบลูเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะชมพูม่วงจะต้นใหญ่แล้วสวยแข็งแรงมากเลยนะจ๊ะชมพูม่วงนะจ๊ะ แล้วอันนี้จะเป็นช้างกระจ้ะโหใหญ่ไวจริงๆจ้ะ
จะรอเรือ
นี่ขนาด ตัดออกมาไว้อย่างนี้เนาะนี่เห็นไหมจ๊ะใหญ่ไวมากเลยจ้ะ ช้างกระนะจ๊ะกระถางละยี่สิบบาทเท่านั้นเนาะใครสนใจสั่งได้เลยจ้ะ ขั้นต่ำห้าต้นขึ้นไปจ้ะอ่าอีกหนึ่งตัวจ้ะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไม้ที่หายากเนาะเป็นช้างที่หายากทำยากออกดอกมาแล้วสวยมากจ้ะ นี่ ช้างการ์ตูนจ้ะช้างการ์ตูนนะจ๊ะ หายากมากเลยนะจ๊ะ พอออกดอกมานี่ขายดีมากเลยเนาะช้างการ์ตูนจ้ะ กระถางละยี่สิบห้าบาทจ้ะมีแค่อย่างเดียวเนาะที่ขอยี่สิบห้าบาทจ้ะ จ้ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้เนาะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code กันตรงมุมจอได้เลยจ้ะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะใครเพิ่มอะไรเป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เลยจ้ะ จากก่อนจะจากกันไปก็ฝากด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะช่วยกดแชร์ให้ไม่กดไลค์ก็ไม่ว่าขอกดแชร์ให้กับช่องเราด้วยเนาะเผื่อจะได้ไปเจอลูกค้าท่านอื่นเขาก็จะได้เห็นเนาะจะได้เข้ามาติดตามในช่องของเราเนาะจะได้เข้ามาอุดหนุนกล้วยไม้ของสวนเรานะจ๊ะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า